โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server 88C นะครับทุกคน ซึ่งสำหรับ WarZ เซิร์ฟนี้นะครับ 88C หรือ 88C เนี่ยเซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนวเกาะเหล็กนะครับทุกคนบอกเลยว่าเกาะเหล็กนัวๆมันๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูของโปรโมชั่นในเซิร์ฟนะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือนี่เลยครับ อย่างแรกเลยคือโปรโมชั่นหลักนะครับก็มีราคาเริ่มต้นคือ 50 บาทนะครับก็ได้เกือบว่าโอ้โหคือ 50 บาทเนี่ยได้เกือบครบทุกอย่างนะครับก็จะมีเป็นเซต50 แบบว่าเป็นเรียกว่า 50 ปลอมกล่องพร้อมยิงแล้วกันนะครับแล้วก็ 50 แท้ทุกคน 2 เซตนะครับทุกคนถัดมาอีกราคาหนึ่งนะครับก็จะเป็น 300 นะครับได้เป็นปืนสไนเพิ่มเติมมาพร้อมกับตัวละครโจ๊กเกอร์และถัดมานะครับก็จะมีเป็นปืน Gatling นะครับในราคา 500 บาทนะครับทุกคนซึ่งผมลืมบอกไปในราคา 150 บาทเนี่ยได้เป็นตัวละคร 150 ด้วยนะครับแล้วก็ 300 เนี่ยได้เป็นชื่อสีกับตู้ด้วยทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับของโปรโมชั่นหลักใน WarZ Serve 88C ก็จะเป็นแนวชิวๆเรียกว่าเป็นแนว 50 ก็ได้ทุกคนเพราะว่าเห็นไหมครับราคาแบบว่า 50 บาทเนี่ยได้เกือบทุกอย่างนะทุกคนแค่เพิ่มเติมมาคือแบบว่า 300 เนี่ยได้เป็น snipe 500 ได้เป็น Gatling ก็จะประมาณนี้ทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าตามผมมาเล่นเซิร์ฟ 88C เซิร์ฟนี้นะครับมีของแจกก็คือตามผมมานะครับรับไปเลยครับทุกคนของแชร์ฟรีแบบไม่ต้องแชร์นะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มของ WarZ เซิร์ฟนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าตามมาเนี่ยได้ของแชร์ฟรีแบบไม่ต้องแชร์นะครับทุกคนแต่ถ้าของหมดเนี่ยสามารถไปแชร์อีก 5 กลุ่มเพื่อรับกล่องฟาร์มัสบวก1ไปเล่นอีก 10 กล่องได้นะครับทุกคนก็คือไม่ทับกันแหละเอาง่ายๆทุกคนประมาณนี้ทุกคนซึ่งวันนี้ไม่รอช้านะครับผมจะรีบไปบวกก่อนเนื่องจากว่าวันนี้นี่ครับ เจอกันอีกแล้วน้องยอดอุ้ยโทษทีเจอกับไอ้น้องแชมป์อีกแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าเมื่อวานก็เจอมันวันนี้ก็มาเจอมันอีกทุกคนซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นแนวเกาะเหล็กก็เป็นแนวที่ผมเอ้ย ไม่พูดดีกว่าจะบอกว่าเป็นแนวที่ถนัดแล้วเกิดกูวิ่งไม่ได้ขึ้นมาวันนี้กูเสียเลยนะเว้ยก็วันนี้บอกเลยว่าเจอไอ้แชมป์อีกดีกว่าก็บอกเลยว่าวันนี้คือ ผมแบบจะเอาให้เต็มที่สุดแล้วกันทุกคนจะพยายามแบบว่าทำให้เขาดูผิดหวังนะเพราะว่าเป็นแนวเกาะเหล็กทุกคนไปทุกคนจังหวะนี้ขออนุญาตไปบวกไปลุยไปเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงทุกคนสำหรับ WarZ เซิร์ฟนี้นะครับก็นี่ชื่อยอดซีเฮดตั้งชื่อมาป่วนไอแชมป์แล้วก็ผมว่าละเพจไอแชมป์มันเปลี่ยนชื่อไปก็คือเพจกับวันบินนะครับใครยังไม่ติดตามเพจใหม่น้องมันก็มาติดตามได้นะครับชื่อแชมป์ 4K แต่ก่อนชื่อแชมป์ FF ป่ะแชมป์มาฟักอ่ะมันบินไงนะทุกคนป่ะแต่วันนี้ผมมาช้าผมเพิ่งเลิกงานนะทุกคนเพราะว่าเผื่อใครไม่รู้ผมเรียนจบมาเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์เด้อจันทร์ถึงเสาร์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่แถวแบบทำงานแถวตัวเมืองกรุงเทพไง
หมด หมดแล้วเพื่อน
ทำแถวแบบว่า แถวบ้านผมไงก็เลยแบบว่าโรงงานแถวนี้ไม่เหมือนกรุงเทพที่แบบว่าหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพอแล้วก็นิดนึงอุ้ยเกิดใกล้แชมป์มั้ยเนี่ย
พอที่เหลือเก็บไปเลย
โอ้ย นึกว่าใกล้แชมป์นะครับใครไม่รู้อ่ะตีแล้วกันได้ไหมตีกันได้ไหม ใครไม่รู้อ่ะคิวเลอร์ปะ ตีได้ปะ ตีมันทุกคนอ่ะตีไปยิงแชมป์นะครับทุกคน ไม่มีใครรับตีกูเลยกูตีไปสารพัดเดี๋ยวแชมป์ตอนนี้มันตึงอยู่ผมจะรอให้มันอ่านชื่อผมนะให้มันค่อยๆรู้ตัวทีหลังทุกคน ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะครับไอคิวเลอร์อยู่ตีผมตอนนี้ เสียงปืนโคตรแปลกเลย เป็นนะมือไม่ลั่นมือแข็งอยู่ ผมต้องยิงแบบว่า no macro เด้อยิงแบบว่ายิงคิงฟาร์มัสเองเนี่ย
ขึ้นขึ้น
ปวดนิ้วอะ ไอ้เหี้ยเกือบตาย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย แล้วฝีมือร้อยครับอันนี้ฝีมือร้อยนะ no macro นะครับไปยิวอะ no macro อยู่แล้วระดับเนี้ยนะครับ ดูของโปรโมชั่นก่อนจะเป็นปืนสีแดงสีพูปืนอะไรวะ ของอะไรวะของแชร์ก็ไม่น่าใช่นะครับ มาวอร์มมือก่อนถือว่าวอร์มมือก่อนจริงว่าจะลง500ตบแต่คือมันไม่ได้ทุกคนแนวกอเหล็กคือแล้วเซ็ตมันมีแค่50นะครับก็คือตายก็ได้ง่ายอ่ะเอาง่ายๆนะครับ
มาโดดไปห้องแล้ว
มาเข้าหลังนะ เข้าหลังเข้าหลัง อุ้ยเกือบแตกไปแล้วดูชื่อแชมป์นะดูมันอ่านชื่อผมไหมทุกคนเราดูนะ
ตายมาดิ
มันไม่อ่านชื่อไปมาดิเย็ดลูแล้วแจ๋วแล้วแจ๋วดิคือแล้วแจ๋วแล้วแจ๋วว่างั้น
ตายมาดิ
นี่ไม่ได้แจ๋วเมื่อกี้เกือบตายนะเจอฟาร์มัสผมยิงเกือบตายนะฟาร์มัสบวกหนึ่งนี่คือของไก่เด้อบอกเลยว่าของไก่มาทุกคนขออีกรอบนึงขอวอร์มอีกรอบนึงทุกคนขอวอร์มมือแบบว่าเข้าใจไหมว่าแบบเพิ่งมาขอสักสองตาทุกคนก็อย่าเพิ่งรีบกันเด้อนะตายบ่อยก็อย่าเพิ่งว่ากันแต่เมื่อกี้ถ้ายิงไอ้แชมป์ได้ก็หล่อนะครับอัตติกูมี3คนละ
โดดไปห้องแล้ว
ตีแชมป์ก็มี3คนปะ2นะครับดีดิ ต่อให้นี่ทำตรงต่อให้นี่
สวย
อุ้ยตีกูตายรัวเลยเหรอ ตี
อ้าวอ่ะเอ้ยมีใครไหวอะวะ
อุ้ย
เพื่อนเอาไอ้เหี้ยดีๆเอ้ยกูเจ็บ
เหมือนชื่อกูยังวะ มันมีแม็กวอลแม็กให้ซื้อวะ
วันนี้นัก stream สองคนคุมเซิร์ฟอ่ะ
วอลแม็กวอลแม็ก วอลแม็ก
เอารออะไรอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ไม่มีวอลแม็กวะ
รออะไรเนาะ
ถ้ามีใครไหวก็ขึ้นมาก็แค่นั้นแหละ
อุ้ยอีกคนนึงมันชื่อช่องอะไรวะ
ใจเย็น
มันบอกเป็นสตรีมเมอร์2คนเหรอขออนุญาตดูชื่อช่องดิ
เฮ้ย หมายเลขศูนย์เพื่อน กระทืบมันดิว่าใช่ละ
บาริสุด <laughs> กูกระทืบมาดิอีกคนนึงคือใครอะ
ใครตัวปีเหรอ
สตรีมเมอร์อีกคนนึงใครอะใครวะ
รออะไรอ่ะคู่เองแหละเพื่อน
ไม่เห็นวะ อุ้ย
เจอเอาให้ตายนะเพื่อนไล่ให้สุดเลย
พี่พ่อเองนะเว้ย เราให้ตายกันเลย
ตัวเลขศูนย์อ่ะ
คนนี้ตัวปีดิ
อุ้ย
โอ้เองก็ไปว่าเขาขนาดนั้นพวก
แนวกอเล็กไอ้แชมป์มันแพ้ผมมาว่านะทุกคน
ไม่พี่คนนี้ก็บอด
วันนี้ไม่กล้าไปหรอก
เอาพวกนี่ไงกูเจอแล้วพวกไล่เลยไล่เลยพวก เอาหาย
อุ้ย
อยู่บน
ไอ้ที่มันเล่
นี่ไงกูยิงแล้ว
นอะไรวะนะ
สวยสวยสวย
ก็
50ป่ะ
พวกสวย
กูบอกอยู่ว่าบอด
50โอเคเดี๋ยวผมเล่นมา50ดีกว่าทุกคน
พวกกูตายพวก
โอ้เสียง ปืนโคตรแสบเลย50ไอ้แชมป์แตกไอ้เหี้ย <laughs> มาขออนุญาตเล่น50เลยกันนะครับเพราะว่าได้วอลมือวอลตีรัดแต่คือแบบมันใช่ปืนฟาร์มาสป่าวะปืนกลเนี้ยเสียดายไม่ใช่ฟาร์มาสกลปืนกระบอกนี้โอเค มาเป็นแคนเลยวะเฮียใครมันลงมาวะนะ ผมอยู่แค่3คนพอเลยว่ะเพราะว่าถ้ามันแบบว่าท้าทายทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นการลุมทำลายแชมป์จนเกินไปนะครับถ้าอยู่เยอะกว่านี้นะฮะทุกคนโอเคปะ3คนพอ เฮียเหนื่อยไม่ได้เก็บของนะ ยิงกันเองไอ้เฮียดักแล้วตีกู นี่ตายไปดิมึงไอ้แชมป์ แตกไปดิมึงไอ้เฮีย แตกไปรัวๆมึง
ขอสักเซตนะเพื่อน
มาดิแล้วกูมาแล้วไง
เย็ดแม่พี่บอสต้องยิงของกูระเบิดเลย
แล้วกูมาไง
แตกเลยโห
พี่ยอดเองครับ
50กูเสียเลย
สวัสดีครับพี่ยอดเองครับ
ได้ ปากดีละ
ไอ้เจ๊
แม่งเอ้ยถ้าเขาไม่มีพวกที่เขาโดนกูก็ทืบไปนานละ
เมื่อวานแพ้นะครับเมื่อวานแพ้นะพี่ยอดนะครับ
โอโกครับไปดูมาแล้วโกงครับผม
โอ้โหแล้วกูรอบแรกกูชนะด้วย
โกง
เอาง่ายๆคือคนโกงไม่มีสิทธิ์พูดนะครับ
ฝีมือ รอบแรกผมชนะมันเว้ยทุกคนรอบสองแอดมินเกียนครับมันเว้ยมันก็
คื
<laughs> มาดิรอบแรกมาดิ
อเมื่อกี้ยิงผมทำไมครับอาจารย์โบ๊ท
เจอกันได้แหละ
อาจารย์โบ๊ทเมียสองครับ เมียที่บ้านหนึ่งเมียที่มหาลัยหนึ่งครับ
แชมป์จำเราได้เปล่าเพื่อน
แชมป์จะได้แบบพูดเพราะเกินเอ้ยอะไรเก้าด้วยคนเมื่อวานวะใช่ปะที่มันอยู่ตี้ไอ้แชมป์อะ ไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ขออนุญาตนะขออนุญาตแต่งปืนนะทุกคน มันมาละ
จำได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ตีไหมดีกว่า โหพวกตีไหม
เลขอะไรวะ
ไอเลเวล9
ตีแล้ว
เร่งรับตีดิ999
ที่กูไปไหนวะนะ หลงมันหลอดเล่นอยู่ใช่ไหม หลดแบบใครอะ รอแล้วรอแล้วกันรอแล้วกัน
บางโบสลงมาดิอย่าให้เด็กดันดิบางโบส
ไปเสียงได้กูอะเสียงมันต้องโหนี่ไง นี่ไงบางว่าอย่าให้เด็กดัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะ
ไอ้ยังยิงเองนี่
เออไอ้เหี้ย
ไปหยุดเองไอ้เหี้ยมึงหลอนจัด แต่คนเดียวไงแล้วกูจุกจัดไอ้เหี้ยมึงโง่จัดยิงเองไอ้สัตว์ตีนะ โดดดีกว่าทุกคน ขอ reset ก่อน แล้วดีผมปิดเสียงคือแบบปิดเสียงแล้วมันได้ผลนะเว้ยคือแบบว่า ไม่มีใครรู้ไงว่าอยู่ไหน ไปละกูไปละไปละ ไปละกูขอ reset ตีก่อนตีโอ้ยกูเหลือสองคนเฮีย
เจ็บยังเจ็บอยู่มั้ย
แต่ที่ผมมีคนลง
คนแม่งแหลมอะไรวะเฮ้ย
เออ
ที่ผมมีคนลง50 เลยเว้ย
มันยิงเจ็บปะ ก็เจ็บเลยไอ้เหี้ย
ไม่
บนเพดานมีคน
แม่งแหลมไม่หยุดเลยรุ่นใหญ่บวกกันอยู่ไอ้เหี้ย
เออมันเฉลยไงไอ้เหี้ย
โอ้ยหาสิกูไม่เจอ
เออแล้วไอ้ตัวนั้นหายไปไหนเนี่ยยอดตีเฮดอะ
ยากหน่อยตัวตึงเลยยากหน่อยอะ
ชื่อเขาด้วย
เฮ้ยมึง
ได้
ทำไมมึงเองต้องไปถามถึงตัวฟรีวะน้อง
เอากูไม่ลงอะเมื่อกี้ยิงกันเองนะโง่นะยิงกันเองนะ
ไม่คือ เอา
อ้า
ดูมึงดูเขาพูด
สาม สามลุมหนึ่งเอาไม่ลงนะยิงกันเองโง่เกินนะ
มึงดูเขาพูด
บักยอดโคตา
ฮะบักยอดพ่อมึงอะ
เออเรียกพี่ยอด
ตายดีวะ
ลองด่าพี่ดิว่าไอ้ยอดลองด่าดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ย
<laughs>
นู่นนู่นเขาอยู่อู่อะ
อุพันทาง
เฮ้ยอู่บ้านดอนหรือเปล่า
เอาว่าดอนเฮียอะไรวะเนี่ย ตีก่อนขอครบตีก่อน คือมันโคตรดีทุกคน พวกนี้
เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ
น้องตามพี่มาน้อง
เหมียวพี่เจ็บตาม หยอกหยอก ขออนุญาตตึงนะ
ไอพี่ยอดเจอกันอีกแล้วใจเย็นดิพี่
พี่ยอดพ่อมึงอะน้องเฮ้ย
เดี๋ยวจะยอดหน้ามึงแล้วน้อง
เออกูได้ยอดหน้ามึงแล้วอะ
ว่าชื่อไงพี่ยอดไม่ถูกเหรอ
เฮ้ยเขาวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีกูแล้ว ไอ้เขา
มันลุมไว้เฮีย
อวดไอ้เหี้ยโดนหลายทางยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เลยเนี่ย
อะไรอะ2-1เอาไม่ลง จิบกัน เก็บของไปของไป killer อยู่มึง เก็บของไป killer
โหลลืมปั๊มยาหรอกโหล
แล้วกูตึงจัดอะ กูไม่แตกอะ งงไหม เรื่องไงไม่รู้แต่ที่รู้ที่ไม่แตกคือเรื่องจริงไอ้เหี้ย โปไม่ได้ไอ้เหี้ย เห็นปะมันยิงผมมาเมื่อกี้เห็นปะ เห็นมันยิงผมเมื่อกี้ป่ะแล้วเมื่อกี้คือบอกเลยว่าเมาส์กูจะไปไว้ทุกคนเมาส์ผมเลเซอร์ได้ไม่ติดแล้วว่ะ หมายถึงว่าสัญญาณ optical ข้างล่างอ่ะมันไม่ใช่เลเซอร์ดิเป็นมา optical นะครับ optical มันเริ่มมาติดแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจังหวะที่แบบว่าเมาส์ผมจะช้าใช่ไหมครับตอนแรกแต่ก่อนผมก็เป็นมาคิดว่าผมไปโดนปรับเมาส์ที่จริงไม่ใช่นะ แต่ที่เมื่อกี้มันโปรเลยรูดกูแทบแตกไอ้เหี้ย อยู่สองคนพอแค่นั้นแหละ ที่มันมีสามคนนะมันมีคนลอยหลังผมคนหนึ่งเมื่อกี้ ปืนแม่งดีดจริงๆพอยิ่งยิงนานยิ่งดีดหรือเมาส์ผมมันจะพังวะ แชมป์แตก แชมป์ตายโง่จังอุ้ยโทษที เป็นแม็กหลอกนะไม่มา
น้องตายโง่นะตลกอะ
<laughs> จะตายพักเลยอ่ะ ยากหน่อย
นี่ไงนี่ไง
ก็หมดแล้วว่ะ
เฮ้ยแม่งเยอะไปไหนวะ
เตี้ยนเติมเลยปะวะหลบ
เออมึงตีทั้งเซิร์ฟเลย
อยู่สองคนบอกกูเรียงเซิร์ฟไปเฮีย เวอร์จัดเลยเฮียกูยังโดนยิงอยู่เลยดุม ขออนุญาตใส่ที่เป็นเสียงนะฮะใส่กล้องต่อนะฮะ ใช้มันร้องว่ะ แล้วตีกูไปไหนวะประเด็นอะตีกูไปไหนวะ เดี๋ยวขออนุญาต reset กับทุกคนเลยกันที่ว่าคือซื้อแบบ
เรียบร้อยน้องเจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บไอ้แชมป์เก็บเล่นแชมป์เก็บเล่น
บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์
แชมป์เก็บเซ็ตแรงเล่นดิ
เฮ้ยมันมาแล้วนะเอาดิรู้อยู่คือใครแชมป์มา
แชมป์มาฟักอีกแล้ว คำนี้กูเกลียดคำนี้มากเลย
ไอ้เหี้ยมึงอ่านเถอะกับแชมป์มาโปเหรอ
แชมป์มังโง่แชมป์มังโง่
แตกหมด
โอ้ย นิ่มกัน ใครวะ
ไม่เคยลำบากอย่าปากดีเบอร์สอง
ไม่เคยปากดีอย่าลำบาก
เตือนล่ะ ไอพี่ยิวอยู่ไหนวะเฮ้ย
ชิวกันยังไม่แตกเลยแหละนิ่มกัน แชมป์นิ่มกัน
มาว่ะมาว่ะ
วัดสุดด้วยเฮีย ที่กูแตกไปทำไมอะ ชิวเกินนะแชมป์แตก แชมป์ไหวกับพ่อไหมลูกแชมป์
รอก่อน
เอ้ยแชมป์เก็บเล่นแชมป์เก็บเล่น
เออเดี๋ยวเจอกัน
เผื่อแล้วเจอกัน
ไอ้แชมป์ไม่เก็บไอ้เซ็ตแดงเล่นอ่ะ
เก็บอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปอยู่นี่
เฮ้ยทำไมเอ็งจะบ่นพี่ทำไมวะน้อง
ป่าโอ้ยแค่บอก
ก็ตึงกันเกิน
เฮ้ยเมาพี่ยิวดิ
ไอ้เหี้ยพี่โบ๊ทตัวฟรีนะที่จะหล่อยกู
เมาพี่ยิว
แชมป์ไปดูข้างหลังว่าเขาหลังมึงเนี่ย
เจ็บปะหนักพี่ยู
กูตายเฮ
นี่ไง้
ยผมไปพลาดแบบว่าเอ้ยเพื่อนกูสาต่อเพื่อนอย่าให้พลาดเพื่อน อย่าให้เสียผมว่าเมาส์ผมมันเริ่มจะไปจริงแต่ว่าต้องสต็อกมาใหม่แล้วล่ะเออลิ้นพันแล้วเนี่ย
ระวังมีตรงข้างหน้า
เมาส์ผมมัน ไอ้เหี้ยมันจะพังแล้ววะเมาส์กู
ชั้นเจ็บชั้นเจ็บชั้นเจ็บ
ต้องซื้อใหม่แล้วเยอะแต่มันทนมากทุกคนผมใช้มาโคตรนานสเปคเมาส์เนี่ยเรามาดูใต้คลิปผมนะที่ผมแปะไว้ว่าอยู่มานานแค่ไหนเมาส์เนี่ยนานมากๆคือแบบ อยู่นานจริงเมาส์เนี่ยนะครับเพิ่งจะแบบจะพังตอนนี้นะครับ ระบบนี้ผมว่าได้มันได้นัวดีว่ะหมายถึงว่ากูสู้ไหวชิวแหละตรงเนี้ย กูแตก อยู่ของ
เก็บให้หมดพวกเก็บให้หมด
อิ่มจัดไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ยกูโดนหลอยเฉยเลยไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยยาเหรอ หึ
เนี่ยมากูไปอีกแล้วมากูไปอีกแล้ว
ยา
มาไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่พูดแล้วพี่ควันออกหูอะน้อง ไอ้เหี้ยยิ่งอาจารย์โบ๊ทในเจดีเลยอะ
เนี่ยมากูทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมเล็งไม่อะไรไม่รู้ว่าเมาส์ผมเหมือนจะพังแล้วอ่ะอันนี้จริงๆเนี่ยเย้ยชิบหายละผมมีเมาส์สำรองอยู่ด้วยผมซื้อสำรองไว้อยู่ผมเตรียมเผื่ออะไรเงี้ยแต่คือเมาส์สำรองคือแบบว่า มันต้องมานั่งเซตหา DPI ว่าที่บอก WarZ เนี่ยต้องใช้เมาส์เท่าไหร่กับเกมอื่นไม่เท่าไหร่แต่กับ WarZ ไงดิไอ้เหี้ยมันต้องแบบ หา DPI ที่ใช่อะไรที่ชอบ เนี่ยมันต้องที่แบบว่ามันจะค้างเดี๋ยวผมยิงให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมลากแบบว่าลากเยอะๆให้ดูนะ อันนี้ปกติอ่ะ ไอ้เหี้ยมันพอจังหวะบวกจริงอ่ะคุณลอง นี่ผมหาจังหวะแบบ ให้ผมมาแบบหา ไอ้เหี้ยไม่มีปัญหาแต่พอจังหวะบวกแบบพอแล้วแบบผมสะบัดเร็วๆเกินแบบว่าสถานการณ์จริงอ่ะ แม่งแบบ optical มันเลยไม่ค่อยดีแล้วอ่ะคนดูเห็นแบบว่าเข้าใจไหม optical คืออะไรก็คือเคยเห็นแบบว่าเลเซอร์ใต้เมาส์ไหมครับอันนั้นคือเมาส์เลเซอร์แบบว่าใช้แบบว่าจับสัญญาณโดยเลเซอร์จะมีสายไฟอยู่ใต้เมาส์แต่ถ้าเมาส์ที่ไม่มีไฟอ่ะ เรียกว่า optical นะไม่รู้ถูกผิดหรือเปล่าแต่คือของผมแบบว่านั่นแหละ optical มันก็จะไปแล้วล่ะไอ้เหี้ยแต่อยู่มานานมากเลยคนหลายปีมากอ่ะ อยู่กันประยุทธ์อีกมั้งนะของกูเนี่ยบีบจัดของตัวกู ใช้มันไหววะคนดู โอ้ยไหววะแชมป์ พี่ยอดเบื่อละ <laughs> ดูแชมป์ดิ
จะตีกูไม่อยู่ละ
เบื่อละ ตีกูไม่อยู่ละ
เบื่ออะไรฮะ
โดนตีก็
เบื่ออะไร
เบื่ออะไร
ถาม แม่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งได้หมดว่ะ
ไอ้ดีได้หมดวะอยากเจอแชมป์อะขอตึงๆได้มั้ย ไอ้ดีแชมป์ดิ เฮ้ยโทษทีพ่อโทษนะลูก เหี้ย ไอ้เจ๊มัน <laughs> ตีติ๋งเหี้ยตีปากตีมึงไปแล้วดิ ตัวแตกตัวตีมือดิเอาตัวฟรีไหวเจอตัวฟรียิงดิ น้องยอดอุ้ยน้องแชมป์ไหวเปล่า
ยอดใกล้เฮียแล้วพี่ตลกละ
น้องยอดอุ้ยน้องแชมป์ไหวเปล่า
น้องยอดใกล้เฮียแล้วพี่ตลกละ รอก่อนยังเล่นไม่เข้ามือ
ไม่เข้ามือมาก่อนกูไม่เข้ามือจะเข้าไหนอะ สรุปยากไม่เข้าวะของผมอะ ยอดเทสอีกแล้วพลาดอีกแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตก
กูแตกเฮ้ยผมกำไรบ้างนี่คือผมลงแค่เซต2เซตเองลงเซตไปแตกเซตหนึ่งใช่ปะ รอเลยมาขึ้นแน่นอน แชมป์ไม่ไหวละไอ้แชมป์บอกไม่ไหวละ เนี่ยมากูเนี่ย ไม่ใช่ยาทองนี่ทรงนี้ แล้วผมได้หัวเยอะกันด้วยต่อให้ยาแดงก็ไหวอะแต่คือยาทองแบบ make sure you know make sure shooting อุ้ย หาไม่เจอดิอันนี้หาไม่เจอดิรอมันลงมานะครับมันลงหาผมไม่เจอนะครับ ไปต่อวะมันดีวะ ได้บอกได้มันวะแบบนี้โคตรมันเลยทุกคนใช่มันจริงนะพูดตรงมันไม่ได้อวยนะ
เยอะไหนครับยูเซอร์โอ๊ย
ก็มาดิครับ หันหลังมาน้อง เอาพี่ใช้เซตดีกว่าพี่สงสารเองมาน้อง มายิงไปอ้าวยิงไปให้นะ
ยอก
เรียกก่อนพี่ยอดครับ
โอ้ไม่เอาครับ
จะเอาไม่เอาเอาไม่เอาเรียกไอยอดขอของหน่อยก็ได้ไอยอด
โอ้
พี่ยอดพอเรียกพี่ยอดขอของเลยครับ
พี่ยอดขอของเลยครับ
เก็บไปเก็บไป
โอ้โดนหลอกไอ้เหี้ย โอ้
เหี้ยดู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 
แม่
ดูดูดูด้วยด้วยจะหลักได้ปะ
แม่
มันจะหลักไม่ได้อะทุกคน
ตัด
จะหลักได้แค่เนี้ย เย้ย
เหี้ยโดนหลอกจังเลย
โดนหลอกจังเลย ผมอยากดูตอนที่มันโดนหัวล่ออะ
โดนหลอกจังเลยน่ะ เดินน่ะ
แน่แน่
มันเล่นสดอยู่ดูไม่ได้ไอ้เหี้ยมันจะหลังไม่ได้ทุกคนนี่เฮ้ยอยากให้ดูย้อนหลังมันก่อนปะ
แน่
ต้องไปหาดู stream มันนะทุกคนก็ไปหาดูย้อนหลังแล้วกันนะทุกคนใน stream มันอะ โดนล่อซื้อไปเหี้ย แชมป์เอ้ย ไป ตีแชมป์น่าสงสารมันทุกคนสงสารมันที่มันอยู่คนเดียวอะไอ้เหี้ย สงสารเด็กมันอะรับตีไว้ไปรับตีกันเหลือมึงละแค่นั้นแหละ ตีไปไปรับด้วยเอามาส่งหญิงแล้วเนี่ย ดันฟ้าเงาเดี๋ยวเจอกูใส่ได้ไอ้เหี้ยผมว่าต้องซื้อเมาส์ใหม่ทุกคน เฉย
สวยสวยสวยอย่างนี้รอมอเลยรอมอ
อิ่มไหมเนี่ยอยู่นี่อิ่มอยู่ที่นี้อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มอิ่มครับ
เห็นเซ็ตยังหมดอยู่เลย
เหลือเยอะครับเหลือเยอะครับ
น่าจะเองมาเยอะมากเลยนะ
เอา
เนี่ยไม่เชื่อดูเอา
โอ้ยไหนไหนไหนโชยโชยโชย โอ
ลงมาเซตเดียวนะลงมาเซตเดียวนะตายไปเซตเดียวเองนะได้มาหมดเนี่ย
้ย ไม่คุณอยู่กับคนโหดไง
โอ้
อยู่กับคนคมไง
จังหวะ3-1คุณก็เห็นนะคุณยิงกันเองนะผมเห็นคุณยิงกันเองนะคุณยิงพ่อตัวเองเอ้ย
เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่คือที่ผมมันมึนไง
โอ้มึงไงตัวมึงอะไอ้น้อง
เอ้า ผมยิงมันครับแต่เพื่อนผมยิงใครไม่รู้
ไปละไอ้เหี้ยเราตัวมายิงไอ้แชมป์เหี้ยกูตาย ใจไหลอ่ะ มาทุกคนผมว่าก่อนปิดฉากครับปิดฉากท้ายสุดนะครับผมจะลงแกตเทอริงมายิงกับม่านนะครับพันม่านคำๆไปเลยกันเล่นกันเล่นคำๆนะครับ มาปิดท้าย แกตลิงไปด้วยกระบอกหนึ่งนะครับแกตลิง แม็กไม่มี มันคือแกตลิงใช่ไหม รี มันคือแกตลิงใช่ไหมกูถามหน่อย ถามไม่ชัวร์ว่ามันคือแกตลิงใช่ไหมที่กูเอามาเนี่ย มันใช่ใช่ไหม Gatling Gatling Gatling
อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ไหนจ้าเดี๋ยวก็เจอแค่แหละ น้ำหนักเต็มเฮ้ยทุกคนรอดรอด
เลย
ขอทิ้งเขาก่อนนะครับ ไอแชมป์มันโอ้แชมป์หลุดหรือไงอะ แชมป์หลุดโอ้แชมป์ของหมดเอาของไปเก็บอ๋อไอเด็กเฮียดิแล้วบอกของมีครับมีเยอะมีเยอะ กูลง500มามึงทำอย่างนี้ เอาแชมป์มาก่อนตีให้แชมป์มันเป็นตัวเปิดแล้วผมก็จะใส่เซตนี้รอบเพราะว่าไอแชมป์มันจะเปิดไม้ล่อตีนไว้ ดูเข้าใจผมไหม แต่สไนผมว่าไม่ work เพราะผมยิงไม่โดนครับ เฮ้ยแล้วเมาส์กูจะเมาส์แบบพอผมเมาส์เร็วพอสถานการณ์ระบบจริงเราจะเมาส์เร็วกว่าที่เราคิดนะเว้ย reflex เราจะเพิ่มขึ้นเหมือนตอนที่ผม test พยายามหมุนเร็วๆ test อะแม่งไม่เป็นหาเว้ยแต่พอบวกจริงอะแม่งคอยลากลากแล้วก็หมุนลากแล้วก็หมุนอย่างเงี้ย
ใจเย็นเด้อพี่มาคนเดียว
รอแชมป์ก่อนรอแชมป์ก่อนไอ้แชมป์ไอ้แชมป์อยู่ไหนวะไอ้แชมป์ เอา
อยากเอาสุดเลยไง
ซื้อแม็กเพิ่มก่อนขอซื้อแม็กเพิ่มก่อนนะ
โอ้ยอยากอิ่มอะครับเมื่อกี้ผมยังอิ่มอะผมยิงได้4-5
ไป
เซตละ
ของกูนะกูให้ไปนะ
อะไรครับผมยิงเองนะ4-5 เซตยังอิ่มเลย
แชมป์แชมป์มี500แชมป์ มาละมาละ อุ้ยเมาพักเมาค้างเมาค้างมีปัญหา โอ้ยเมาโอ้เมามีปัญหาไอ้เหี้ยกูตายโง่จัดเลยโอ้โหผิดหวังว่ะทุกคน ผมปิดเมาส์แป๊บ ไม่ไหวละไป
แต่เอากระลิ่งมาโหล
มาถึงเวลาสตีน
นั่นสิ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 
วอหนึ่งและวอสอง
เปลี่ยนเมาส์ก่อน
มีใครเอากระลิ่งลงมาหมดหลังเกิดด้วย
เปลี่ยนเมาส์ละมาทุกคนเมาส์รอบนี้อันนี้บอกเลยว่าเร็วๆนะอันนี้
ตามหลังเกิด
มีซอมารับปะล่ะ
มีเซตท้ายนะ เซตท้ายนะ
มีตอมอตีนหรือเปล่า
มาเซตท้ายแล้วทุกคน
มีซอมาเลย
เมาส์เร็วๆนะครับทุกคนเมาส์เร็วๆเขาเมาส์เร็วๆเลยแบบว่ากูไม่สนใจไม่สนหีสนแตดละมาไปแตกคือปิดคลิปเลยไอ้เหี้ย คือเอามันมาแล้วแบบว่าแต่คือแบบ โอ้เมาส์มันเร็วไปอ่ะไอ้เหี้ย เว้ยกูเอามาแล้วแม่งแบบ แล้วคราวนี้เมาส์อันนี้คือเมาส์เร็วเกินอันนี้ดูดิผมเอาเมาส์หลบอันนี้ผมเอาเมาส์อันเก่าหลบก่อนมันนะอันนี้เมาส์ใหม่ก่อนมันเป็นเอาชั่วคราวสำรองแบบว่า
ไอ้เหี้ยดูมันจะลื่นเกือบแตก
เผื่อไม่ใช้จริงๆอันเนี้ย
เอ้ยมันมี
เชี่ยเมาส์กูไม่ไหวละมึงฟังเสียงเมาส์กูนะ
ขอนะ ขอนะพี่ยิว thank you มาฟัส
เฮ้ยเบาวันนี้มันก็เร็วไปผมต้องออกมาตั้งค่า DPI ว่ะ
แชมป์ใจเย็นน้อง
เฮ้ย
โอ้ยแคนเยอะเกินไปเปล่า
แชมป์ ยิงกันแชมป์
ไปละทุกคนเลิกไป
เอาดิแชมป์
เมาส์ผมไม่ไหวแล้วคนดูขออภัยจริงอยากจะมันต่อคือแบบ เชี่ยเมาส์เก่ากูพังแล้ว และไอ้เมาส์สำรองผมมันราคาแค่ประมาณ500กว่าบาทอะทุกคนแล้วเมาส์หลักผมมันที่มันซื้อตอนนั้นคือประมาณ 3,000 กว่าแต่ผมเช็คราคามาละถ้าซื้อตอนนี้ราคามันถูกกว่าเดิมเยอะเลยก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วแต่คือแบบ กูหยิบเดี๋ยวอันนี้คือเนี่ยเห็นไหมว่าผมบอกแล้วว่าถ้าเมาส์ WarZ อะเรื่องเกม WarZ เนี่ยเมาส์ไม่เหมือนเกมอื่นถ้าอย่างวาโลน่ะมันเซ็ตแป๊บเดียวแหละแต่คือเกมเนี้ยกูต้องมานั่งลองซึ่งจะลองสถานการณ์กว่าจะได้ลองมันไม่ได้ทุกคนไอ้เหี้ยเอ้ย เพราะว่าเห็นไหมทุกคนเนี่ยสังเกตว่าค่า DPI มาที่ผมทุย DPI ไหมทุย DPI เมาส์ที่ผมเล่นเซิร์ฟเนี่ยมันจะเท่านี้นะทุกคนแต่คือแบบ ถ้าเล่นเมาส์เนี้ยกูว่ากูต้องสักเท่านี้ไม่รู้เท่าไหร่ต้องไปลองอะทุกคนก็ ปรับไปเล่น กลับไปเล่นชั่วคราวเลยเพราะตอนนี้คือผมว่าต้องเล่นเมาส์ที่ถาวรละก็นะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปเท่านี้ก็ขออภัยที่ยิงคลิปนี้มันสั้นเกินไปนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรับเมาส์ก่อนคือเมาส์ไม่ไหวจริงนะครับเมาส์พังแล้วนะครับคือ มันก็ใช้ได้แหละอันนี้เมาส์เก่าเห็นไหมสังเกตว่าจะช้ากว่าเห็นไหมอันนี้ผมแบบว่าแต่มันจะแบบว่า smooth แต่พอเมาส์เร็วนี่มาใหม่ดูดิกูปรับเมาส์ปรับช้านะไอสัตว์ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปไปแล้วกันแล้วก็ไปหานั่ง test เมาส์ก่อนก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับเดี๋ยวผมก่อนจะไปก็เดี๋ยวขอไป test เมาส์ก่อนรู้สึกว่าน่าต้องใช้เมาส์นี้แบบว่าไปก่อนละ อ้าว ไอ้เฮียแล้วเมื่อกี้ผมโยนเมาส์ทีเมาส์สำรอง500กว่าบาทกูคลิกขวาหลุดเลยเฮียคลิกขวาไม่ได้เฮ้ยเกือบพังคลิกขวาเกือบพังทุกคนดูดิเอ้ยกูแต่เมื่อกี้หัวร้อนจริงนะครับแบบ500แตกคือแบบมันจริงๆคือมันก็ไงก็ไหว500คนเดียวคือแบบหนึ่งหนึ่งอะแต่เมื่อกี้จังหวะที่ผมไปคนเดียวไม่ผิดไม่ใช่หนึ่ง จังหวะที่ผมไปคนเดียวยังไงก็ไหวนะครับเดี๋ยวผมลองก่อนอันนี้ลองมาให้ดูนะอะ ปรับจากไปอ่ะผมว่าผมไปคลิปดีกว่าคนจะบอกว่าเอ้าแล้วพี่มึงมาให้กูมานั่งดูลองมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่อยากดูอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ไปทุกคนเจอคลิปหน้าบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้โคตรมันลิงก์กลุ่มใต้คลิปมาเล่นกันเยอะๆนะครับมากูไปละสุดสวรรค์แล้วทุกคนบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะครับ ไปละขอบคุณครับ